ในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ175บอกว่าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์และให้กฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์โอ้เพื่อนๆครับในพระคัมภีร์บอกไว้นะครับว่าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ เป็นคำอธิษฐานนะครับที่ผมเองก็ใช้นะครับเพื่อข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนี่เป็นการตั้งคำถามสำหรับผมเองแน่นอนครับว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อที่เราจะดูแลครอบครัวเรามีชีวิตอยู่เพื่อดูแลพ่อแม่เราภรรยาเราลูกเราหรือว่าตามเป้าหมายในชีวิตของเราว่าเรากำหนดเป้าหมายตั้งใจไว้ว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดและเพื่อสิ่งนั้นจะสำเร็จเพื่อที่จะเป็นโบนัสเพื่อจะเป็นรางวัลของชีวิตเพื่อจะเป็นพลังใจให้กับชีวิตตัวเองว่าอ๋อนี่คือเป้าหมายในชีวิตฉันนะฉันจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ในพระคัมภีร์บอกไว้ครับว่าโปรดให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์เป้าหมายของผู้ที่เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อที่จะสรรเสริญพระองค์ การมีชีวิตอยู่เพื่อจะสรรเสริญพระองค์นี้เป็นปัจจัยเป็นแนวคิดที่สำคัญมากเลยก็คือว่าการที่เรามีชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์คือเราให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเมื่อเราให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเราจึงสรรเสริญพระองค์เราจึงนมัสการพระองค์เราจึงแสดงออกด้วยการไปโบสถ์การนมัสการพระองค์การให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เมื่อตื่นนอนขึ้นมาก็ให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตก็คือการที่เรา อธิษฐานก่อนคิดถึงพระเจ้าก่อน ไม่ว่าเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตก็เพื่อที่เราจะนมัสการสรรเสริญพระองค์ก่อนนี่คือการแสดงออกในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ33บอกว่า จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ นั่นชัดเจนมากเลยนะครับว่าการให้พระองค์เป็นที่หนึ่งคือการแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อนความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้การมีชีวิตอยู่สอดคล้องกับในข้อนี้นะครับ175ให้มีชีวิตอยู่นะครับให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ การสรรเสริญพระองค์เป็นเป้าหมายหลักและ ข้อที่2ก็คือให้กฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์งั้นเองนะครับการดำเนินชีวิตอยู่การมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ได้อย่างดีก็คือการที่มีกฎหมายของพระองค์พระบัญญัติของพระองค์คือการสำแดงความรักรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจนะครับและ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั่นเอง เป็นหัวใจหลักในการที่จะ มีชีวิตอยู่การที่จะดำรงชีวิตอยู่ช่วยเราได้นะครับกฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์ โอ้ล้ำลึกมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อที่สรรเสริญพระองค์แล้วพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวง แสวงหาพระองค์แล้วพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ และการที่ให้พระบัญญัติกฎหมายของพระองค์ช่วยเรานะครับ ช่วยข้าพระองค์ในการดำเนินชีวิต เพื่อเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างถูกต้อง เพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยพระองค์ เพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ตามแผนการของพระองค์ และเพื่อชีวิตของเรานั้นนะครับ จะอยู่ในเส้นทางในแผนการของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ และประสบความสำเร็จในการติดตามพระองค์ รักษาไว้ซึ่งความเชื่อในพระองค์ ความหวังใจในพระองค์ และสำแดงความรัก ออกไปนะครับ โดยพระองค์เป็นผู้ทรงกระทำกิจในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์ สร้างถิ่น สวัสดีครับ